สวัสดี หลวงพ่อมาเทศที่นี่ ตั้งแต่อายุ40มาจนกระทั่งถึงอายุ101แล้ว แต่ก่อนไม่มีเทปและไม่มี อะไรก็เลยเทศฟรี ตอนนี้เทศแล้วยังไม่ฟรีเทศแล้วยังมีข้อความยังอยู่ ใครติดใจกันไหนก็มา ถามเจ้าหน้าที่ดูว่าหลวงพ่อเทศตอนไหน วันนี้ก็จะเป็นวันที่ ขึ้นปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ เราขึ้นปีใหม่เดือนเมษายน ทีนี้เรามาเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากันกับสากลก็เลยกลายเป็นเดือนมกราคม แล้วก็ มาตรงกับ วัน เมษายนวันที่10วันนี้วันที่14นะ ธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอากาลิโกไม่เลือกกาลเลือกเวลา ได้เวลาเมื่อไรทำเมื่อนั้น ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เลือกเกิดเลือกตายไม่ได้ เมื่อถึงเวลาจะต้องตายก็ต้องตาย ถึงเวลาเกิดก็เกิดถึงเวลาตายก็ต้องตาย แต่ว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีวันตาย ที่เรียกว่าไม่มีวันตายก็คือ ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีความเป็นอยู่ แล้วมาเวลานี้ก็กลายเป็นอาทิตย์ ละครั้ง เดือนหนึ่งก็4 ครั้ง 4 อาทิตย์เดือนหนึ่ง การมาฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อในระยะนี้ ก็เปลี่ยนแปลงไป หนักไปทางเรื่องของสมาธิ ก็เห็นว่า ญาติโยมทั้งหลาย คิดว่าสมาธิมันเป็นของลึกลับ อยากจะเปิดเผยให้ท่านทั้งหลายทราบว่า สมาธิไม่ใช่ลึกลับอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว คำที่ว่าอยู่ในตัวของเรานั่นน่ะ คือเมื่อมีสมาธิมันก็มีสติ เมื่อมันมีสติมันก็มีปัญญา อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าลงมือทำสมาธิเมื่อไร ก็เมื่อนั้นเราก็จะได้ครบสามอย่าง คือสมาธิสติ และก็ปัญญา ทีนี้ถ้าหากว่าเราลืมสมาธิไป คราวนี้แหละเกิดเรื่องแล้ว เราก็ลืมสติพอลืมสติแล้วก็ จะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าเรานั่งอยู่วัดธรรมมงคล ไม่ใช่ บอกว่านั่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะไม่มีสติลืมไป ก็ เพื่อที่จะให้ พวกเรามีความสมบูรณ์ในเมื่อเวลาที่ เราจะทำสมาธิแต่ละครั้ง ทั้งสามประการนี้ เป็นสิ่งที่ ไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งบีบยิ่ง ต้อง ทำให้เหนียวแน่น เหมือนกับเส้นขนมจีน ยิ่งคั้นยิ่งเหนียว ถ้าไม่คั้นมันก็ไม่เป็นเส้น ต้องคั้น เหมือนกับการที่เราทำสมาธิอยู่เวลานี้ เราทำสมาธิเพื่อ อะไร เพื่อสะสมพลังจิต นี่สำคัญ จะเป็นสติจะเป็นสมาธิจะเป็นยังไงก็ตาม ถ้าเราได้ทำลงไปแล้ว เราก็จะ ได้ มีการผิดพลังจิต การผิดพลังจิตนั้น หลวงพ่อ ได้ไปสอน ฝรั่งที่ประเทศแคนาดา มันก็ถามหลวงพ่อว่า พลังจิตเนี่ย มันเป็นสีอะไร มันเป็นตัวยังไง มันมีลักษณะยังไงจะรู้ว่ามันเป็นพลังจิต ถามอย่างนี้จนนะคนถาม คนตอบก็ตอบไม่ได้ พลังจิตนี่ มันก็จะเกิดขึ้นในเมื่อเวลาที่จิตเป็นสมาธิเท่านั้น ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิพลังจิตไม่เกิดขึ้น เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นนิดหนึ่ง หมายความว่า เรานึกคำบริกรรม นึกคำบริกรรมพุทโธพุทโธ นิดหนึ่ง แต่อย่าไปเข้าใจว่า ไอ้นิดหนึ่งนั่นนะมันเป็นของธรรมดา มันเป็นของใหญ่โตมาก เพราะมันจะต้องติดตนตามตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ เพราะว่าร่างกายเรานี่มันแตกสลายไปจริงอยู่ แต่ใจเรานี่ไม่ได้แตกสลายไปตามร่างกาย พลังจิตก็เช่นเดียวกัน พลังจิตในเมื่อเวลาที่ อารมณ์ มีเยอะ จิตมันก็ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตฟุ้งซ่านจิตก็ไม่เป็นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิมันก็ผิดพลังจิตไม่ได้ เหมือนกันกับ กังหันอย่างเงี้ย ถ้าหากว่ามันไม่มีพลังมันก็ไม่หมุน พอมันมีพลังแล้วมันก็หมุนขึ้นมา แล้วพลังตัวนี้ไปอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงที่ สมาธิเป็นผู้ผลิตพลังอันนี้ขึ้น ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ เป็นคนหนุ่มสาว สามารถที่จะ ผลิตพลังจิตนี้ขึ้นมาได้ เมื่ออารมณ์ออกไปจากจิตนี้ได้เมื่อไร เมื่อนั้นก็ถือว่า จิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิเมื่อไร เมื่อนั้นเราก็ ถือว่า เราได้ พลัง เราได้กำลังแล้ว ถ้าไม่มีสติ เราเข้าไปในห้องน้ำ เราลืมแหวนเราไว้ วงหนึ่งราคาเป็นล้าน เวลาออกจากห้องน้ำไปเฉยๆอย่างนั้นแหละเงินล้านทิ้งไปเปล่าๆ เพราะมันสติไม่มีแล้ว ก็กลับบ้าน กว่าสติจะมาไปถึงบ้านมาดูนี่ว่า แหวนหายไปแล้ว จะไปเอาคนอื่นก็เอาไปแล้วมันตั้งล้านไปวางไว้ตรงนั้นคนก็ช่วยเอาไป ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อ เราไม่ได้ทำสมาธิ ไม่ได้กำจัดอารมณ์ มันก็สติมันก็เลื่อนลอย พอกำจัดอารมณ์ได้ สติมันก็หายการเลื่อนลอย เวลานี้ทุกคนเรามีสติพร้อมแล้ว เราจะทำอุตตมสาสมาธิปุริสาสมาธิ คณสาสมาธิ เราก็มีสมาธิ โยมจะทำยังไง ถ้าจิตมันจะเป็นสมาธิได้โยมก็ทำ พออารมณ์ปลดไปแล้ว สมาธิมันก็ มีกำลังเขาเรียกว่า ตบะ ตโปจะ ตบะเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็น ตัวกำลังที่แผดเผากองกิเลส ไม่ใช่เป็นกำลังเฉยๆเป็นกำลังที่แผดเผากองกิเลสด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาที่ เรามีเวลาว่าง เราก็อย่าให้เวลามันทิ้งไปเปล่าๆเราเอาเวลานั้นมาเป็นเวลาทำสมาธิ นาทีเดียวก็ใช้ได้2 นาทีก็ยังดี ดีกว่าไม่ทำเลย ทำสมาธิทีหนึ่ง แม้จะเป็นนาทีหนึ่งก็อาจจะเป็น จำนวนหลายร้อยยูนิต เพราะฉะนั้น ในเรื่องของสมาธินี่ ถ้าหากว่า ต่างคนต่าง พากันได้ มันจะมีการได้นะทำแล้วต้องมีการได้ ได้ยังไง ได้ความซาบซึ้ง ได้แล้วคน ได้ความอบอุ่น ได้ความ ได้ความชุ่มชื่น ได้ความประทับใจ จะเกิดขึ้น ทุกคนต้องเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วนี่ ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไป เกิดขึ้นแล้วก็จะอยู่กับตัวของเราตลอดไป จะอยู่กี่ปีกี่ชาติ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงชอบจะอ้าง นางวิสาขา ที่เป็นคนที่รวยที่สุด ที่มาปฏิบัติพระพุทธเจ้า เธอมีรูปร่างสะสวย เธอ มีทรัพย์สินสมบัติ เธอ มี หมดทุกอย่างเท่าที่มนุษย์จะพึงได้ แต่ว่าในที่สุด เธอก็ไม่ได้พบธรรมะ เพราะว่าพลังจิตนี่เป็นผู้ที่จูงให้ จะยังไงก็ตาม จะอยู่ในฐานะใดก็ตาม พลังจิตอยู่เหนือ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินล้านมาประกัน มันกี่หมื่นล้านกี่พันล้านมันก็ซื้อ พลังจิตไม่ได้ ใครอยากได้ ใครต้องทำเอง เหมือนอย่างการรับประทานอาหารนี่ใครอยากอิ่ม ใครก็ทำเอง ไปให้คนอื่นกินแทนกินไม่ได้ แต่ว่าเรากินเองกินได้ เมื่อกินได้เราก็กิน เมื่อกินไปแล้วก็มีกำลัง เมื่อมีกำลังแล้วก็ต่อสู้ได้ทุกอย่าง มนุษย์เราเนี่ย เกิดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาจนถึงป่านนี้ มนุษย์ได้พัฒนามาเยอะแล้ว พัฒนามาจาก การแต่งตัว แต่ก่อนไม่ได้แต่งตัวหรอก มีแต่ตัวเฉยๆ เปลือย เขาเรียกว่าตัวเปลือย ยังทำผ้าบางสัมผ้านุ่งผ้าห่มไม่เป็น เดี๋ยวนี้ เป็นไงแฟชั่นนะ ตัวเปลือยกับแฟชั่นก็ ผิดกันเยอะแล้ว แต่การอยู่โพรงไม้บ้าง อยู่ในถ้ำบ้าง อยู่ในอุโมงค์บ้าง ทำบ้านไม่เป็น เวลานี้เป็นคฤหาสน์แล้ว แต่ก่อน โยมอยู่ภาคอีสาน อยู่ภาคเหนือภาคใต้ โยมอยากจะมาสร้างสมาธิ อุตตมสาหรือว่าสมาธิอะไร ขึ้นเรือบินมา ชั่วโมงเดียว ถึงแล้ว โยมก็ได้ทำสมาธิแล้ว ความพัฒนาของมนุษย์เนี่ย เก่งที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า มนุษย์สมนุษย์โสมนุษย์สปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นถือว่าเป็นลาภของเราแล้ว เราเข้าใจไหม เข้าใจแล้วก็ต้องพากันทำสมาธิ ให้มัน ทำยิ่งยิ่งทำยิ่งเหนียวเหมือนกันครับ เราทำเส้นขนมจีน ยิ่งนวด แป้งหมายความว่านวดแป้ง ยิ่งนวดแป้งให้มากเท่าไรเส้นมันก็ยิ่งเหนียวติดกัน ก็เรียกกลายเป็นขนมจีนได้ เพราะฉะนั้น ในการที่ เรามาเพื่อฟังธรรมเนี่ย เรามาเพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย เราได้อะไรติดมือไป บางคนก็บอกว่าไม่เห็นได้อะไร มัน แต่แท้ที่จริงแล้วทุกคนได้ไปหมดแล้ว บางคนก็ได้ร้อยบางคนก็ได้พันบางคนก็ได้หมื่น บางคนก็ได้เรียกว่าต่างคนต่างได้ พอเวลาได้แล้ว เราจะมีวันหนึ่งที่เราจะนึกถึงตัวเรา ว่าเราได้อะไร วันที่เราจะหมดลมหายใจมันมีอยู่วันหนึ่ง คือวันตายของเรา พอถึงเวลานั้นแล้วจะไม่มีอะไร ทรัพย์สินสมบัติเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไร ร่างกายของตัวเองก็ยังเอาไม่ไหวแล้ว ก็แสดงว่า เรา ที่ได้ทำมาตั้งแต่ต้นทำสมาธิมา มันก็มารวมกันมารวมตัวกัน แล้วก็จะเป็นปัจจัยดึงให้ เรานี่ไปสู่ สวรรค์ก็ดีไปสู่นิพพานก็ดี ก็ไปจากใจนี่เอง เมื่อเป็นเช่นนั้น เรา ได้สมาธิแล้ว เราก็จะได้มีคุณธรรมสามประการเกิดขึ้น คือมีความ รับผิดชอบสูง มีความ เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นต้นเหล่านี้ เพราะฉะนั้น จึงได้มาเรียน ครูสมาธิ แต่ก่อนเขาจะเป็นครูสมาธิ โยมต้องไปหาเรียน20 ปี โอ้ยกว่านั้นอีก บางคนก็ไม่ได้เป็นด้วยซ้ำยากเย็นแต่ว่าเวลานี้ ท่านทั้งหลาย มาเรียนสมาธิ ภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ6 เดือน โยมได้เป็นอาจารย์แล้ว เวลานี้ อาจารย์ที่เป็นอาจารย์สอนสมาธิ สอนได้ทุกตารางนิ้วในประเทศไทย ใครอยากทำสมาธิ เรามีครูสอนสมาธิสอนให้ และก็ ไม่ใช่ว่าสอนไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ มีหลักภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ แล้วก็มีหลักเกณฑ์ว่า อันนี้คือภวังค์อันนี้คือจิตสงบ อันนี้คือพลังจิต แล้วเราก็จะรู้ได้ว่า วันนี้เราจะเป็นวันที่จะสิ้นสุดแล้ว แต่ว่า เรามีที่พึ่ง แม้จะสิ้นสุดไปก็สิ้นสุดไป แต่ว่าพลังจิตยังอยู่ที่ตัวของเรา ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็ ยังมี ถ้าไม่ได้มาทำสมาธินี่น่าเสียดายชีวิต กว่าเราจะได้ชีวิตมาถึงวันนี้มันยากนัก พระพุทธเจ้าตรัสว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันยากที่สุด ถ้าเกิดเป็นมดเป็นแมลงเป็นอะไรมันสารพัดมันง่ายๆท่านว่าอย่างนั้นกิจโฉมนุสสปฏิลาโภกิจฉังมัจจานชีวิตัง เราเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่มีชีวิตมาถึงวันนี้ก็ยากอีก ท่านว่าอย่างนั้นกิจฉังมัจจานชีวิตัง กิจฉังธรรมัสสวนัง การที่จะได้ฟังธรรมพระคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ยากอีก กิจโฉพุทธานามุปโด การที่เราจะได้ฟังได้คำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใส่ไว้ในตัวเราก็ยากอีก แต่สิ่งยากๆเหล่านั้น ท่านทั้งหลายได้หมดแล้ว ยังเหลือแต่ว่าจะเพิ่มเติมให้มากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเข้าใจว่า มาปฏิบัติอย่าได้ไป ท้อแท้ใจ ให้มีความหนักแน่น ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความแข็งแกร่ง ให้มีความ ซาบซึ้งอยู่ตลอด และจะพบของจริง ของจริงไม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจของเรานี่เอง ในที่สุด ถ้าหากว่า เรามี จิตใจของเรานี่เป็นที่พึ่ง โดยการที่สร้างสมาธิให้แก่ตัวของเราแล้ว ไม่เสียเวลาเปล่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาได้รับความดีความงามต่างๆ ที่จะให้แก่เรา โดยที่ว่า เป็นสมบัติที่ล้ำค่า ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี